สวัสดีครับทุกคนช่วงนี้ห่างหายกันไปนานนะครับผมช่วงนี้ผมติดธุระนะจริงๆก็ไม่ใช่ธุระหรอกก็คือติดเกมอื่นอยู่นั่นเอง <laughs> อีเวนต์ชุดว่ายน้ำมาก็เลยยังไม่ได้อัดคลิปอะไรเลยตอนนี้วันนี้เราจะมาสุ่มแมรี่ กับนีออนนะครับผม2ตู้เลยรวดเดียวเลยจะได้แบบจบๆไวๆเลยเพราะผมเชื่อว่าอาจจะมาแบบ10ใบแรกอะไรเงี้ย20ใบไม่เกินประมาณนี้มาไวแน่นอนคลิปสั้นจบไวก่อนเราจะไปสุ่มกาชานะครับผมขอมาเพิ่มดวงเปน้องเปปเปอร์ซะหน่อยพอเราเติมเงินใช่ไหมแล้วเราจะสุ่มดีขึ้นเว้ย มันเป็นการแก้เคล็ดอ๋อลืมบอกวันที่5เป็นวันเกิดของผมนะก็คือผมก็เลยมาซื้อของขวัญให้ตัวเองนะอะไรประมาณนี้เดี๋ยวขอไปเติมเงินแป๊บหนึ่งเราได้ทำการเติมเงินไปที่เรียบร้อยแล้วครับผม เสริมดวงเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปสุ่มกาชากันต่อปุ๊บออกเลย ดวงดีจัดเลยของขวัญวันเกิดเป็นสกินเปปเปอร์ก็โอเคสวยๆ เดี๋ยวกดรับก่อน ได้เพชรทอง50เพชรม่วง50ตั๋วลุ้งอีก10ใบแล้วก็ตั๋วฟ้า15ใบนะครับผม เดี๋ยวเราค่อยไปแวะไปดูกันหลังสุ่มกาชาแล้วกันเดี๋ยวขอสุ่มแมรี่ก่อนแล้วกัน เพราะมันเหลือแค่1วันแล้วเดี๋ยวเราจัดนีออนต่อเลยแต่ขอแมรี่มาก่อน1ตัวนะ ไปครับผม10ใบแรกก็มาแล้วจริงๆเราเสริมดวงแล้ว10ใบมาเลย วันนี้วันของผม ทองมาเลยเห็นไหม แมรี่ครับผม Tetra มา อุ้ยตัวสุดท้ายเลย
よろしく頼
Tetra เท่านั้น
おっしゃ。
10ใบแรกจบเลย จะได้เป็นนีออนต่อ
何でも任せて。
ต้องถึงแล้วแหละเ Tetra พิวกิม
そる。
โมเดเนียเปล่าขาดอยู่นะ น้องโมว่ะ
守ってあげます。
ของขวัญวันเกิด
私が守ります。
ในที่สุดเราก็มีโมเดเนียเว้ยไอดีผมมีแล้ว ได้ตัวแบกแล้วโอ้โหหลุดเรทอย่างนี้ก็เอานะ เปิดมาก็สวยแล้วทุกคน น้องโมรักผมแล้วตอนนี้ เดี๋ยวสกินมาด้วยชุดนอนโอ้โห มาพอดีเลยเธอมาได้ทันเวลาพอดีเลยเสริมดวงเรียบร้อยวันเกิดผม สุดยอดว่ะ รู้สึกดวงดีขึ้นมาเลย ไหนๆวันนี้ก็ดวงดีก็ไปต่อเลยแล้วกัน ใบที่20โลมาเลยแมรี่ ทองแตกทอง ไม่แตกหัวแตกก่อน ไปต่อไปต่อ30ไปอารมณ์ดีตอนนี้อารมณ์ดีน้องโมมาอะไรก็ได้ตอนนี้ แต่ก็อย่าเยอะโอ้โห ไม่แตกด้วย เริ่มแปลกๆนะเริ่มแปลกๆนะแมรี่นะ พวกตัวเบิ่มๆนี่ผมกลัวมากเลยนะแม่งไม่ค่อยมาเว้ยไอดีผมอะ แต่เมื่อกี้น้องโมมาไปแล้วอ่ะ นี่คือดวงเราหมดแล้วเหรอ นี่เราเสริมมาเยอะอยู่นะ เมื่อกี้อะเติมไปก็เยอะอยู่นะ 30ไม่มีอะไรมาเลย ต่อที่ 3,000 ไป เรามีอยู่ 60,000 อ่ะ ขอแค่แบบ 3,000 3,000 จบเลยได้ปะ อย่าเยอะเลย อย่าเยอะ แปลกๆนะ เริ่มแปลกๆนะ ล้างตู้แป๊บนึง ล้างตู้แป๊บนึง ลองแก้ให้เปิดนีออนดูก่อนแล้วกัน เมื่อกี้50แล้วนะ แมรี่50โลนะทุกคน แต่ได้น้องโมมาไง ก็เลยยังอารมณ์ดีอยู่ ทองมาแล้วนีออนมา เอลิเชียนเท่านั้น ผมว่านีออนน่าจะมาง่ายง่ายกว่า
ご命令。
ตัวสุดท้ายอีกแล้ว หรือน้องโมจะมาอีกหรือเปล่า ต้องมานะ เอลิเชียน นีออนจบ 10 ใบเดียว 10 ใบแรกจบเลย สวยๆครับผม
陸地では火力、海では水力。
ทำไมแมรี่ไม่มาแบบเนี้ยง่ายๆอย่างเงี้ย
それが使える私がまさしくハイブリッドネオンです。
ตัว limited ยังไงเราก็ต้องมาสะสมสักหน่อย เหลือแค่แมรี่แล้วครับผม เท่ากับตอนนี้เราเปิดไปแล้ว 60 นะ เพชรเหลืออยู่ 57,000 ไปครับผม จบเลย 70 โลได้ 2 ตัว น้องโมอีกตัวหนึ่งคุ้มแล้ว ผมถือว่าคุ้มมาก 3 ตัวนี้ ทองทอง โอ้โห ไม่แตกด้วย หัวจะแตกแล้ว ไปต่อเลย ร้อนๆ โลที่ 80 ครับผม ขอร้องละ อย่าให้มันเกินไปกว่านี้เลยนะ เอาแบบช้าๆ สงสัยแมรี่ชอบแบบช้าๆทุกคน เปิดไวๆไม่ชอบ ทอง ม่วง แตกทองโชว์เข้าไป โอ้โห แย่แล้ววะ เราแย่ฮะ ผมว่าเราเริ่มแย่แล้วจริงๆ 90 แล้ว วันนี้ไม่คิดมาก่อนเลยว่าจะถึง100 ตอนแรกคิดว่าแบบ 20 ก็จบแล้วอะไรอย่างงี้ โอ้ย ไม่มา หัวจะแตกแล้ว เกินไป แมรี่ ถ้าโลนี้ไม่มาจะแลกอะนะ โอเคป่ะทุกคน โลนี้ไม่มาผมแลกจริงๆนะ <laughs> ผมมีอยู่760นะ แม่ง ออกยากออกเย็นแลกแม่งเลยแล้วกัน ไม่ต้องเปลืองเพชรด้วย โอ้โห โลที่100 เกินไป แมรี่อย่าเล่นตัว เป็นแค่แมรี่ 100 ไม่มา โอ้โห ม่วงมาเกือบเต็มเลย ผมจะเบื่อพวกตัวเบิ่มๆจริงๆเลย ออกยากออกเย็น ตัวก็ไม่รู้เก่งหรือเปล่า skill ยังไม่ได้อ่านเลย เห็นว่าเป็น limited เกินไปปะ แมรี่จะเกินไปแล้วนะ อีกสักทีไป คนเราต้องไม่ยอมแพ้สิวะ 110 แล้วนะ ตัดนีออนไป 101อะ ให้เธอคนเดียวเลย ขอร้องละ Tetra นะ Tetra เนี่ย roll ที่100มา roll ที่100พอดีเลย เฮ้ย 2 ตัว เอาว่ะ เบิ้ลเบิ้ลก็ได้นะ ไม่ติดนะ จะเบิ้ลก็ได้
よろしくだ。
ขอละ ขอแค่มันมา 2 ตัวเลย ตัว limited ด้วย ขอดาวหน่อย Tetra ครับผม แมรี่ชัวร์ ยังไงก็ต้องแมรี่ โอเค
水遊びもいいですが、こちらで一休みしませんか？
เบิ่มเบิ่มคือลืออีกตัวไป Tetra เฮ้ย มิสลิกหลุด rate มา ลิเตอร์ปะ ขอลิเตอร์
人間が存在する限り、不正。
เป็นน้องโค โอเค happy 110 โลมา4ตัว ก็ถือว่าแอบเกลืออีกแล้ว ทำไมรอบเปิดช่วงหลังๆวันนี้แบบแอบเกลือตลอดเลย แต่คือน้องโมมาไง ให้อภัยกันแล้วกัน คือถ้าเกิด 110 โลมันควรจะมาสักแบบ 5-6 ตัว แต่นี่มา 4 ตัว แต่มีน้องโมมา โอเค รับได้ รับได้ โอเค ไม่ร้อน ไม่ร้อน ถือว่ารอดตัวไปนะ แมรี่นะ เกือบแล้วนะ ตัวทองเกือบใช้แล้วนะ เมื่อกี้เกือบแล้วนะ ดีแล้วเป็นคนสู้ ใจเราสู้ไง เราก็เลยได้ไง
師匠、
ได้มาแล้ว นีออนครับผม
一緒に水力チャージしませんか？
ตัวนี้มาง่ายสุดเลย 10 โลมาเลย ช่างแตกต่างจากแมรี่ นี่น้องโมครับผม แมรี่นี่ 100 โลนะเนี่ย ถึงจะได้เนี่ย 100 โล ต่างจากนีออน 10 เท่า น้องโม 10 ใบเท่านั้น 10 ใบแรกก็มาแล้วอ่ะ ใส่น้องโมจะเริ่มรักผมแล้ว ดีนะ ยังเก็บหมวกไว้อยู่ เนี่ย มีหมวกนะเว้ย รอน้องโมเลยอ่ะ ไม่ใช่หมวกนี้ แหมเล่นมุกซะแล้ว ใส่ผิดอัน หมวกอยู่ไหนวะ หมวกอยู่นี่ หมวกอยู่นี่ โอ้เล่นมุก เล่นมุก เนี่ย ผมเตรียมหมวกไว้ให้อยู่อ่ะ ไม่ยอมทำสโนว์ จะทำน้องโมเนี่ย เพราะผมมีหมวกเหลืออยู่อันเดียว กำลังคิดอยู่ว่าจะทำสโนว์เลยดีไหม หรือว่าจะรอน้องโมดี สุดท้ายน้องโมก็มาครับผม เดี๋ยวต้องทำให้น้องโมซะหน่อย เสื้อกับรองเท้าก็มีขาดแค่แขน ใกล้แล้ว Full OL โมเดอร์เนีย ก่อนจะจากกันนะครับผม เราก็มาดูชุดสกินของน้องเปปเปอร์หน่อย ชุดว่ายน้ำนะ เนี่ยเปียกน้ำเลย
海に行くって聞いたので
เซ็กซี่มากเบิ่มเบิ่มคือลือน้องซ่อนรูปมานาน
水着を着てみたのですが、
อยากโดนฉีดยา
どうですか？
เป็นนางพยาบาล
水遊びの前にビタミンチャージしませんか？指揮水
อือหือ หุ่นดีอ่ะ แบบ ไม่จนเกินไปอ่ะ ผมว่ากำลังดีเปปเปอร์เนี่ย ปืนก็สวยนะสีชมพูอ่ะ อื้อหือ ยิ่งดูก็ยิ่งน่ารัก
夏の記念に健康診断
ดูดิเวลาเดินตะมุตะมิมากเลย
いかがですか？
ก็เหมือนเดิมนะครับผม เรายังไม่สุ่ม เพชรม่วงกับเพชรทองนะ ขอเก็บไว้ก่อนนะ อีกนิดนึงนะทุกคนนะ อดใจรอกันหน่อยนะ ช่วงนี้ติดเกมอื่นอยู่ <laughs> ก็เลยถือโอกาสรอไปด้วยเลยแล้วกัน รอตัวเอลิเชียนตัวเก่งๆมาก่อน ช่วงนี้พวกชุดว่ายน้ำก็เริ่มมาแล้วนะ เหมือนล่าสุดลาพีจะมาปะชุดว่ายน้ำอ่ะใช่ไหม ผมเห็นแวบๆอยู่ที่มันแจกอ่ะใช่หรือเปล่า ไม่แน่ใจ เดี๋ยวรอดู ผมว่าช่วงครึ่งปีหลังอ่ะ จะต้องมีอะไรว้าวๆออกมา ต้องมีอะไรแบบเซอร์ไพรส์ มากขึ้นเกม Nikke อ่ะ ผมว่าน่าจะเป็นอย่างนั้น อดใจรอกันก่อน เผื่อมันจะมีอะไรแบบคุ้มๆออกมาให้เราได้สุ่มกัน คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผม ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ